อืม เห็นบ่บัดทันนี่เห็นบ่ เห็นได้ใจบ่บัดทันเอาไปตากนู่นอย่ามาตากตรงนี้ น้องแม่นมองตากผ้าดิ
เดินทางเนี่ยพอเร็วพอเล่นน้ำเลยเลยเข้ากล้องไม่ทางเนี่ย
อะไร
บีบี
อ๋อบีบีเหรอ
กินข้าวก่อนค่อย กินข้าวก่อนแล้วค่อยป้อนยาไม่ไหวไหม
เหรอโอ้ยบ่เห็นหน้าคุณ
ไม่ทำแต่งานนะซักผ้าซักสารพัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงไปมากินข้าวก่อนแล้วค่อยป้อนยาแมว กินข้าวก่อนแล้วค่อยป้อนยาแมว
กินข้าวอยู่แล้วไปใครไปแหกปลาก่อนนะ
เออเดี๋ยวก็จะได้ป้อนยาแมว
คนนี้ยังไม่เสร็จเนี่ย
กินกินให้มัน พูดเยอะ ยายจ๋ายายจ๋าเนียนสวัสดีค่ะ ยายจ๋าเนียนสวัสดีค่ะ เจ้า ไอ้ทองมันยังไม่ตื่นยังตื่นมันลงมากินข้าว
ไปที่ข้าวก่อน ตักได้ก่อน ง่ายเลยเป็น
สวัสดีค่ะ ทักทายเนาะใกล้จะลงไลฟ์แล้ว
แต่ข้าวกินเป็นมันใช่เลยก่อน
คุณชูใจ มามา เอ่อเตรียมยกไม้ยกมือด้วยค่ะเตรียมยกไม้ยกมือด้วยค่ะ อันจะได้เวลาลงแล้วล่ะเตรียมยกไม้ยกมือเด้อสิบกว่านาที หนึ่งชั่วโมงกับสิบสิบกว่านาทีนี่แหละ ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทั้งยี่สิบเอ็ด love ยี่สิบ love นะคะ ขอบคุณคุณชูใจค่ะขอบคุณยายจ๋า ขอบคุณคุณจิตนะคะคุณยายอลิสคุณยายอิงออน แม่อรุณขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โกศลค่ะ ขอบคุณพี่โกศลนะคะ คุณยายอลิสสอง ขอบคุณคุณปอมแปมนะคะคุณพรไพศาลขอขอบคุณนะคะคุณดรุณีคุณลุนีสายแก้วพี่แปมนะคะขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งยี่สิบ love ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณน้องมานีจ้าน้องมานีน้องมานีกับไอ้อู ขอบคุณคุณอ้ำกิตติคุณค่ะขอบคุณคุณกินง่ายนะคะ เจ๊พรคนสวยขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะมื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อมีความสุขทุกท่านจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ไปเที่ยวเลยคุณเพ็ญศรีขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเป็นสีค่ะยายไก่ก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะ เมื่อกี้กินข้าวไปคุยไปเนาะ อันนี้ก็จะขอลงไลฟ์แล้วทีนี้ คุณจิตชาแนล น้องมณีกับไอ้อูขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเพ็ญศรีคุณชูใจสวัสดีคุณเพ็ญศรีค่ะ ไปเที่ยวได้เลยจ้า ไปเที่ยวได้เลย ไปเที่ยวได้เลยนะ คุณชูใจเจ้าขึ้นไล่บอเดี๋ยวคุยกับคุณชูใจจังหน่อยมื้อนี้ขึ้นไล่บอ ไล่สดบอคุณชูใจ เจ้าจะขึ้นไล่สดบอมื้อนี้ บ๊ายบาย มื้ออื่นพ้อกันใหม่จ้ามื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ น้องน้องชูใจสวัสดีค่ะ คุณเพ็ญศรีสวัสดีน้องชูใจนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย โชคดีกันทุกคนนะ เดี๋ยวยายไก่ไปปิดไลฟ์ก่อนเด้อทีนี้ เดี๋ยวยายไก่ไปปิดไลฟ์ก่อนบ๊ายบาย มื้ออื่นพ้อกันใหม่ค่ะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่เด้อมื้ออื่น มื้ออื่นกับเที่ยงกลัวจะสี่ล่ะพ้อกันใหม่จ้า นอนฟังรับ รับสบายเลย โอ้ <laughs> คุณเป็นสี <laughs> บ๊ายบายจ้าคุณเป็นสี โชคดีจ้า โชคดี
เดินได้เอง
ไอบีบีเหรอบีบีมันเดินเซเหรอ โชคดีค่ะ โชคดีนะคะ